คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลง มาดูใบแรกนะผมสูตรล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์พิมลนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่งล่าง5นะครับ อาจารย์ให้2ตัวล่าง52นะครับ50 72 70นะครับ งวดที่แล้วหวยออก05นะครับผมเข้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้วิ่งล่าง4นะครับ ให้เด่นล่าง5 6 9นะครับให้2ตัวล่างมา4 5นะครับ4 9 6 5แล้วก็6 9นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์พิมล มาดูสูตรล่างแม่นๆนะผมของแอดสุยนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้05นะครับเข้าล่างนะครับ หวยออกล่าง05เข้าตรงๆนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับ40นะครับ42นะครับ49นะครับ90นะครับ92แล้วก็20นะครับงวดนี้ อาจารย์ให้เข้ามาแล้วติดต่อกันหลายงวดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรล่างแม่นๆนะผมของแอดสุย มาดูสูตร2ตัวล่างตรงๆนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้เข้านะครับหวยออก05ล่างนะครับอาจารย์ก็ให้05นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับ28นะครับ29 20นะครับ48นะครับ49 40นะครับ อาจารย์ให้เน้นที่29แล้วก็49นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรล่าง ตรงๆนะครับ มาดูสูตรล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ งวดนี้อาจารย์ ให้2ตัวล่างมา16ชุดนะครับอาจารย์ตัดมาให้นะครับ3ชุดนะครับ10นะครับ18แล้วก็98นะครับ เป็นสูตรเก่านะครับท่านผู้ชม เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรล่างแม่นๆนะผมเน้นๆนะผมของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ตัดมา10นะครับผม18แล้วก็98นะครับ มาดูสูตรใหม่นะผมของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ16ชุดนะครับผมบนล่างนะครับ อาจารย์ตัดมาให้6ชุดนะครับงวดนี้ ก็ได้2ตัวบนล่างดังนี้นะครับ18นะครับ15นะครับ14นะครับ98นะครับ95แล้วก็94นะครับ ให้2ตัวบนล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตร2ตัวบนล่างนะครับผมสูตรใหม่นะครับ ของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง มาดู สูตรล่างแม่นๆนะผมของ อาจารย์ธวัชชัยนะครับผมหรือ T.W.C นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้วิ่ง5นะครับเข้านะครับงวดที่แล้ว มาดูงวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้วิ่งล่าง4นะครับ อาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับ46นะครับ47นะครับ49นะครับ67นะครับผม69แล้วก็79นะครับ อาจารย์ให้เน้นที่46นะครับ47 49แล้วก็67นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรล่างแม่นๆนะผมของ อาจารย์ธวัชชัยนะครับ มาดูสูตร3ตัวบนแม่นๆนะผมของอาจารย์กูยเซราะกราวนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้เข้านะครับผมเข้า3ตัวบนนะครับหวยออก270นะครับอาจารย์ให้207นะครับผมให้2ตัวบน07นะครับ เข้านะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับ295นะครับ859นะครับ985นะครับ498นะครับ562นะครับ912นะครับ684นะครับ582นะครับ051นะครับผมแล้วก็982นะครับ อาจารย์ให้2ตัวบนนะครับ95นะครับ59 85 98 6 2 1 2 8 4 8 2แล้วก็51นะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรบนแม่นๆนะผมของอาจารย์กูยเซราะกราวนะครับ มาดูสูตรล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์สุมาอี้นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้เข้านะครับผมหวยออกล่าง05นะครับผมก็อาจารย์ก็ให้05นะครับ เข้า2ตัวล่างตรงๆนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้วิ่งล่าง7นะผมลอง5นะครับ อาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับ75 74 73นะครับ05 04 03นะครับ25 24แล้วก็23นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์สุมาอี้ มาดูสูตรล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์เชิญมีพรมนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับ1551นะครับ4554นะครับ6556นะครับ1991นะครับ4994นะครับ6996นะครับ อาจารย์ให้2ตัวล่างงวดนี้ อาจารย์ให้เน้นมา4ชุดนะครับผม15นะครับ65นะครับ49แล้วก็94นะครับ อาจารย์ให้2ตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์เชิญมีพรมนะครับ มาดูสูตรล่างแม่นๆนะผมของย่าโมออกศึกนะครับผมงวดที่แล้วหวยออก05จานก็ให้เข้านะครับผมจานให้เด่นล่าง5นะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้จานให้ เด่นล่างนะครับ1นะครับผม3 6แล้วก็9นะครับ แอดตัดมาให้เองนะครับก็จะได้2ตัวล่างดังนี้นะครับ14นะครับผม15นะครับ34นะครับผม35 64 65นะครับ94 95นะครับ อย่าลืมไปกลับด้วยนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมกับสูตร ล่างแม่นๆนะผมของย่าโมออกศึก มาดูสูตรบนล่างแม่นๆนะผมของแอดหนุ่ยนะครับ งวดที่แล้ว จานก็ให้ เข้านะครับหวยออกล่าง05นะครับผมจานไว้ให้50นะครับผมเข้าตัวกลับนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้จานให้ บนล่างมานะครับ94นะครับผม91นะครับ95นะครับ41 45แล้วก็15นะครับ อาจารย์ให้เด่น9แล้วก็4นะครับผมฟันธงที่9นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะครับผมของแอดหนุ่ยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ